เธอฉันจะอวดที่เก็บสมบัติของฉันนะคะ อันนี้เป็นห้องทำงาน เป็นห้องทำงานของช่อนะคะ ถ้าพูดแบบว่าติดตลกก็คือออฟฟิศของฉัน ออฟฟิศน้อยๆของฉันนะคะ สภาพผม <laughs> หลุดลุ่ยหมด ลูกค้ายังไม่ออกนะคะ เหลือ3ห้องนะทุกคนก็นั่นแหละ รอให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าออกตอนบ่าย 2นะคะ เราก็รอไปก่อนเนาะ นี่จะมาโชว์นะคะ ออฟฟิศน้อยๆของฉัน แล้วเป็นเงินเขาเรียกอะไรนะ รายได้เสริมนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ในกระเป๋ามีแค่นี้แล้วนะคะ เราชอบจะเขียนว่า กลิ่นเบียร์นิดนึง เขาบอกว่า Phuthita ej stört ดำมากก็คือของช่อนะคะ Ej rört ก็คืออย่ามาจับนะคะ ขอบคุณนะคะ เขียนไว้ วันนี้ได้อีกนะคะ ถุงหนึ่ง ซึ่งที่บ้านเราอ่ะกระสอบหนึ่งอ่ะยังไม่ได้เลยเนาะ5 บาทอย่างเงี้ยกระสอบใหญ่ๆค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยขวดหนึ่งเนี้ยถ้ามีแบบนี้นะคะ1 โครนก็คือ3 บาทละ3 บาทแล้วนะคะ ต่ออันเนี้ย3 บาท แล้วทุกคนคิดดูนะ ถ้าได้อย่างเงี้ยสัก10อันอ่ะก็คือ3ไอ้ก็คือ30 บาทนะคะ ทุกคน เอ้ย อันเนี้ย3 บาทใช่ไหม ถ้าได้3อันเนี้ยก็3ก็เท่าไหร่แล้วอะ10 บาทไปแล้วนะคะ อันเนี้ย3อันเนี้ย10 บาทนะทุกคน ช่อก็มาวางอย่างนี้นะคะ เก็บวันละนิดวันละนิดทุกคน วันนี้ก็ได้เยอะนะคะนี่ นี่ ขุมสมบัติของฉัน <laughs>